สบายดีปะลุงสบายดีทุกหม่องทุกบอน พบเพาะกับซ่องน้องอรคือเก่าปะลุง ลงมาลกกะยามแรงๆจนค่ำปะเลยจะสิฮอดสี่โมงเลย พอถ้าพอพาทำแม่ไปหาหมอหากะมาวางสามโมงนี่ปะลุงกินข้าวแล้วแล้วก็พากันลงมาลกกะต่อ มื้อนี้ถ้าแม่บ่ได้ลงมานำ บ่สบายว่าซั่นเพิ่นนอนพักอยู่ปะลุงเอ้ย เลยบ่มีคน
สบายดีพี่น้องเอ้ย
มัด กะ เขาก็เลยรับหน้าที่มัดก้าแทนไปเลยโอ้ ถ้ากันลุยดอนที่เรือเมื่อวานนี่แหละ ตัวเรือส่วนหนึ่งเมื่อวานนี้ ลกหันละดอนมันจากอันนั้น ลกหันนะ
หยังสะ
เออตัวนี้บ่เอา มันจะตายบ่อนมันตายแดด มันได้รับหน้าที่มัดก้าไปเลย แต่ละมื้อนะครับมีแต่โลกค่ะแม่เป็นคนมัด วันนี้ทาเวบ่สบายเพิ่น อันนั้น ไปหาหมอมาแล้วก็ชักยามาแล้วก็หน้าแดงหน้าดำเขา ก็เลยบ่ได้ลงมา ก็เลยนอนตอนนี้นอนอยู่ ก็ลงมาโลกะสี่คน สี่พ่อลูก มาลกดอนที่เรือเมื่อวานนี่แหละพ่อลูก มื้อนี้สิมื้อนี้ได้รับหน้าที่มัดกะว่าซั่น ใครตั้งแต่กะเก่าเฮาเรือเมื่อวานนี้ ประมาณสามสิบมัด มันบ่ข้ามก็โลกให้รวมต่อแหละ คันข้ามก็ขึ้น
เอาว่าบ่เปิด
พากันลุยโลกะเอาไปเลยกินข้าวแล้วแล้วก็พากันมาโลกะต่อ
มื้อแลงมื้อเอาอันเขา เปลี่ยนกับบุ้ง
อืม กลืนบ่ลง ยำแล้วแล้วกลืนบ่ลง
มื้อนี้แล้วเฮาสิได้แล่มเฮาพัด
แหลมพัดเขา ได้ยินแต่เสียงน้องจี๊ดกับน้องเจ้ย
ผู้สาวขาขาวนั่น
<laughs> ได้สกอยมาดำหน้าน้ำบ่ <laughs> สกอยขาจำ <laughs> ลุงบ่ลุงเอ้ย ใส่ขาสั่นแล้วงานเลยแต่ตลกสูงเราอัน เราขาดแล้วเราตัดเด็ก <laughs> ร้านจองก้อนกับหัวควันดิดำนาจนบ่เป็นดำนา ใกล้ๆส่งขาขาจำอะนะ <laughs> ร้านสองคนกับหัวควันอยู่ ได้ยินแต่เสียงหัว <laughs> มีสกอยมาดำหน้านำ <laughs> เผาเอบอะไร ก็เลยลกกะเฮาก็สิทำการมัดกะต่อไปเลยกะ จักสิได้จักมัดแต่มื้อนี้ อื่นจักสิได้กะพอดำหรือบ่ ได้สำได้ดำสำนั้น
เพื่อนบอนละบัด
ปกติเฮาก็มีแต่ลกแต่แม่มีแต่มัด ก็สิได้กะแหนบเลย ว่าเฮาบ่ได้มัดเฮามีแต่ลกอย่างเดียว ได้ฮอดร้อยเมื่อวานนี่ก็ได้ร้อย มื้อนี้นะฮอดร้อยแน่นอน เพราะเฮาเป็นคนมัด เด็กๆเป็นคนลกกับเฒ่าพ่อ
เล็ก ก็
<laughs> ยังน้อยอยู่
สี่สิบห้าอะไร สี่สิบห้ายังแจ๋วอีก
ยี่สิบห้ายังแจ๋ว
หกสิบสี่
เสียวหนาสิบเลยว่าพ่อจ้าละเท่าไรเลย ใกล้เลยสี่สิบห้านะ
ห้าสิบ
สี่สิบห้าบ่แม่บ่สี่สิบนะ
โอ้ว่าสี่สิบ
แม่แม่หาก็สี่สิบเลย
ก็ห่างกันประมาณปีนะ
หาปี
ท่านฮอดบ่
หอสี่สิบสาม วางสามสิบ ห้าสิบแปด
สี่สิบหั่นแหละอีแม่นะอู้ บ่ทันได้ฮอดกันยังอีกนิดหนึ่งยังแต่เดือนมันหั่นแหละ
คือว่าอะไรนี่คือมันโอ้กล้วย
ฮอดแล้วแม่นะฮอดแล้ว
พ่อกับคุณค่ะ
เลยๆฮะสิมัดกะถ้า
ฮะ
วันนี้เฮาทำหับหน้าที่มัดกะ
หรือว่า
กะเฮาเฮาก็ได้สำนี้แล้วไปเลย สองสี่หก สองสี่หกเจ็ด แปดสิบสองสี่สิบหกสิบแปดสองสองสี่สิบหกสิบแปดสามสิบหมัดลงเฮาก็ได้สามสิบหมัด บาตะลงมาลกซอยไปเลย บาตะมาลกซอยไปลงเอ้ย แต่แม่นอนตื่นมาเพิ่นก็ลงมา แม่อดใจบ่ไหวลงมาลกซอยเตะแตกอยู่ ขวขว
สบายดีพี่น้อง เต้กระดังปุบปุบ ตัวร้ายเนี่ยเต้ใส่มือพี่ร้ายกว่าเลย
คันดูดเลยดูดใส่เลยเลย
แม่ กดลกไว้สำนีก่อน
แม่น บ่แตกก็ไปจุ่มน้ำเอามันก็อันนั้นมันเป็นน้ำละ
ลมมาดึงกะเขา เมื่อยบ่
ยังเมื่อยอยู่หักลงมาโลกะ
สู้เพื่อนว่า ย่างก้าวพอดำ
ไปหาหมอแล้วเพิ่นเพิ่นว่าได้ได้ใช่ไหม หรือว่าเป็นกระเพาะนี่นะ กระเพาะอักเสบกระเพาะลำไส้โอ้ สบายกระเพาะแท้
อดเขาแล้วว่ะลูกผ้าขึ้นสวยพวก ดำหน้ากัน แม่หิวเขาจนกระโหลกเละกระโหลกเละ
กิน
แล้วอ่ะ กระเพาะแล้วนะเราจองไว้อยู่ ตอกมันกล้าจองไว้ขึ้นที่เก่า
น้องอ้อยก็ว่าเอื้อยบ่พาขึ้นบ่ใครแต่กระเพาะบ่ขึ้น
เออ แม่น้องอ้อนก็ว่าน้องอ้อนบ่พาขึ้นน้องอ้อนเมา
เอื้อยเอื้อยบอก ว่าฉันรับหน้าให้ใหญ่เว้ย เอื้อยบ่พาขึ้นกินข้าวจักเทื่อเกือบกระเพาะขึ้นใครแต่จองไว้ทัน
อ้อยอ้อยอ้อยสิบอก คันใช้ไฟไฟสูตรนี่นะ ตื่นเช้ามาเลยมาบุเดียวแต่เช้าโล เอาเขาหอสิบโมงเขาก็สิบโมงมาแล้วก็พอเขาเสร็จ
เออมื้อมื้อนั้นเฮาปั้นได้แต่แต่เช้าเด้ก็เลยบ่อยากปานใด
เออ แต่ว่าบกี้เห็นน้องอ้อยเลยน้องอ้อย หนาจนงงหนาเพิ่มแล้วหนาสาว ที่เขาตาย
ไม่ช้าหนูจะบุกปาก
ไปถามก็จนบ่ปากว่าซั่นดำนาให้ใหญ่
ในใจ หัวหลุดหมุนลงต้มนี่เด้น้องอ้อย
ดำนาให้ใหญ่แต่บ่ได้ถามจะบ่ปากเนาะ
งอกงอก งอกนะแม่งอกนะแม่ยังทันใจดีเด้
บ่ งอโลด
มาขึ้นมาข้ามห้องโอ้โห ยังไงอ่ะ
อยู่เขาอยู่เขาเขา เดี๋ยวคือมือนั่นเด้ มาขอค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
คอคอคอ
เป็นยังอ้อยมาขอค่ะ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  โอเคหนูหนู
มาคอคอคอ
เยอะไง บอกมันขึ้นผับเจ็ด บอกแล้วกินเสร็จแล้วน้อย
บ่แม่นกลืนไวโพดบ่ย้านบ่ทันหมู่
บอกแล้วอย่าขึ้นครับ
คนละแนวบ่ ใครอยู่เฮายังบ่ถือมาเนาะเรือกำหนึ่งเฮามัดเลย ได้สามสิบมัดพอดี
เออ กล้าเก่าอีกก็สามสิบ
แม่น
หกสิบ
โอ้ยได้หะประมาณหกสิบมัดก็พอแล้วหาให้อยู่หลุม มื้ออื่นดำหาให้อยู่หลุม
ได้บางทีให้
เออ มื้อดำอยู่นี่สองสี่หกให้ทางตะกะสองตา ดำสองมืออยู่นี่แล้วแล้วก็ขึ้นหน้า ทงพุ่นไปเลยแคมทางผู้ ยังบ่ได้แล้วง่ายไปเลยยังอีกหน้าทงหากหน้าอุบไลขึ้นไปอีกทงหนึ่งแคมทาง ขางเฮือนอันในมีผู้แหละ น้อยน้อยสิตัดกะถิ่มว่าซั่น
เพื่องหุบเพื่องหุบหุบเดี๋ยวเลย เจ้าสีดำกระดำเถอะ
ถ้าแม่นกะเรือก็สิขึ้นทำทงนี่อีกบ่ลุง
พระเจ้าสีดำว่าอยู่ที่ไฟใส่
หากพายนี่
โหอัดน้ำมันบ่
น้องอรสิเอาอันเกี่ยวมาอันเออสิเอาผ้ามาตัดกะอาทิว่าซั่นย้านกะเรือว่าซั่นคันกะเรือแล้วสิขึ้นดำนาตรงนี้บ่เลย
ว่าอย่าไปตัดได้อฮะสิให้ขนมดอกก้าโลดบ่พอ
เพราะว่าหน้าตรงนี้ยังทันได้ไถหูดคันกะเรือกะดำคันกะบ่เรือกะดำแต่ว่าเรือแน่นอนกะ
ตามผู้เรียก
<laughs> กะบ่เรือกะดำสิเอากะได้ใช่บัดนี้
ดำ ดำได้ทำได้เอาอย่างนั้น
อืมเรือสำใดดำสำนั้น
ว่ากูไปแล้วนอกนุ่ง
<laughs>
แล้วเรือสิบไห้กระโพน
ดำจนแล้ววะ
เรือสิบไห้ไว้งัว
เพราะว่าตอนนี้ท่านละไถหูดซ้ำหน้าทงผักพายนี่เพราะว่ายังผูกงัวอยู่
มันอ๋อจิ๊บจิ๊บเมื่อเดียวหรอ
โอ้
ทำที่เก้าไห้ไปมานุ่ง
โอ้
กลัวแหละ
บุกไหวคนหนักเลย
แล้วว่าเขาสิไทยเอามือละสิบห้าให้
โอ้ต้องมาล้างตู้เย็นนะเด้อ
โลกไห้นี่บ่มีน้ำบ่ลงเอ้ยเพราะว่าบ่ดูดน้ำใส่
ผงครับ
สิพาให้มันพงเลยมันจังโลกสบายนี่
มันเขาตีขี้ดินบ่ได้มันเขาไปส่ง
<laughs>
รักคือคือคือ
จังจังอันบ่เปียก
ครับ
โลกกะบ่มีน้ำโลกง่ายโลกไข้กว่ามีน้ำบ่ลงเอ้ยโลกมีน้ำแล้วเปียก
เพื่อน
แม่น มื้อนี้มัดทำหน้าที่มัดกะแทนบ่ลงต่อเฮากะ มาฮอดนี้ก็สิได้ลาแล้วปะลุงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องออนเด้อปะลุงพ้อกันคลิปหน้าปะลุง
สบายดีพี่น้อง